Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านสมาชิก Boxing Thailand ทุกท่านนะครับ วันนี้ กลับมาค่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟ้าวันใหม่ วันนี้เอา ฟ้าวันใหม่มากินข้าวนะครับ เพิ่งกลับจากบ้านนะครับ
ครับ
ชวนสมาชิกกินข้าวบ้างฟ้าวันใหม่
อ่าพี่พี่ครับมากินข้าวครับผม จะชวนทำหมดแล้วครับผมวันนี้
เพิ่งเพิ่งกลับจากบ้าน
ครับเพิ่งกลับมาถึงเมื่อกี้เนี่ยครับ
โอเค นี่นะครับฟ้าวันใหม่ ฟ้าวันใหม่กินอะไรบ้างฟ้าวันใหม่ น่ะต้มตำหมดแล้ว
ต้มครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วครับ
เออเรียบร้อย มาถ่ายตอนหมดแล้วนะครับสมาชิกดูดูดูความตั้งใจของมันหมดแล้วนะครับถึงจะมาถ่าย
ครับ
นะครับ ถ้าเยอะเดี๋ยวสมาชิกกินกันเยอะไม่ได้นะครับมันก็เลยมาถ่ายตอนหมดนะครับ ฟ้าวันใหม่นะครับ เพิ่งกลับมาจากบ้านนะครับหลังจากที่ไป เยี่ยมย่าเยี่ยมแม่
ใช่ครับ
ใช่ไหมใส่ที่เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้โฉนดอยู่ที่
อยู่กับย่าครับ
อยู่กับย่า ให้ย่าเหมือนเดิมแต่คือแต่ก่อนอยู่กับ กับคนอื่น
ครับ
ไปไหนที่เรียบร้อย
ครับ
เราฝากติดตามด้วยฝากติดตามด้วยไอ้ไฟต่อไปไฟต่อไปด้วยไฟต่อไปด้วย
ก็ฝากติดตาม ฟ้าวันใหม่ไว้ต่อไปวันที่ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองมกราคม
ยี่สิบสองมกราคมครับผม
ถ้าถ้ามาติดโควิดซะก่อนนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เจอใคร
เจอใครยังไม่ทราบครับผมแต่เห็นเสี่ยเขาบอกว่าจะได้โชว์วันที่ยี่สิบสองครับผม
ยี่สิบสองแน่นอนนะครับวันที่ยี่สิบสองแน่นอนต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับอ่าเดี๋ยวเราให้น้องเขากิน
ครับ ครับ
กินก่อนนะครับมันมีสั่งมาอีกชุดนะครับยังไม่อิ่มนะครับตอนมากินเยอะ
ครับผม
หลังจากกลับมาจากบ้านนะครับเดี๋ยวรอติดตามวัน การฟิตซ้อมนะครับน่าจะเริ่มซ้อมวันมะรืนนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายทำทำร่างกายกันก่อน
มาลืนครับมาลืนครับ
วันมะรืนวิ่งนะวันมะรืนตอนเช้าเราจะถ่ายเราวิ่ง ครับฝากติดตามด้วยนะครับฟ้าวันใหม่เสน่ห์รักตัวอ๋อไม่ใช่ดิชอชัยเศษนะครับใช่ดิเสื้อชอไทยเศษ นี่ นี่ครับทีมงานครับนี่คนกินเรียบร้อยนี่เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆในค่าย ทีมงาน สนุกนะครับขำขันเวลากลับจากบ้านยังไม่ยังไม่ฟิตซ้อมนะครับหาเข้าค่ายมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ฟิตซ้อม วางโปรแกรมไว้จะซ้อมเริ่มฟิตซ้อมวัน วันมะรืนนะครับวันนี้วัน วันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับประมาณวันที่ยี่สิบสามนะครับเริ่มทำร่างกายนะครับแล้วก็เริ่มฟิตซ้อม เข้ากับเทรนเนอร์เด็กวัดนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับการฟิตซ้อมไฟที่สองนี้ฟ้าวันใหม่นะครับ ร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าไฟที่แล้วแน่นอนนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับลาก่อนลาฟ้าวันใหม่ลาด้วย